ดีครับเช้านี้ที่สะพาน Independent Hotel นะครับ ตรงนี้จะเป็นหาด Independence Beach สังเกตว่าเช้านี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเดินชมดูทะเลและธรรมชาตินะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ค่อนข้างเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเมืองที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ เมืองสีหนุวิลล์ น่าจะคล้ายๆพัทยาบ้านเราครับ ธรรมชาติค่อนข้างจะยังสมบูรณ์มากๆเลย ขนาดมีการก่อสร้าง อากาศสดชื่นเย็นสบายครับ มีแดดเล็กน้อย นี่แค่เจ็ดนาฬิกานะครับเนี่ย ถือว่าเป็นจุดที่เดินวิ่งออกกำลังกายได้อย่างอิสระเสรีนะครับ จะมีที่พักอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวพาเดินไปจนสุดแนวสะพานเลยครับวันนี้ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเช้าๆแต่สะพานนี้ก็เปิดเวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ ซึ่งเวลาท้องถิ่นที่นี่จะตรงกับเวลาของประเทศไทยครับ ใช้เวลาเดียวกันครับ เมืองที่น่าค้นหาอีกเมืองหนึ่งที่ไม่ควรพลาดครับ กับความสวยงามและความที่ยังมีธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ เมืองสีหนุวิลล์ ประเทศกัมพูชาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ